รีบกดไลค์เลยไม่งั้นเนี่ย ไม่งั้นจะอะไรวะ ช่างมาเถอะกด เดี๋ยวชักโครกมันก็ตายหาเองละมั้ง นี่ไงโคตรเท่เลย cameraman
ใครๆก็รู้แชมป์ไรอันโคตรจะคูลไม่ต้องมาถามเรื่องดีกี้น่าจะรู้ดีจะไปตรงไหนพวกสาวๆยังอู้หูตะลุยไปตอนไหนไล่ต่อไล่แต่ตังไม่มีอู้แต่ว่าไม่เป็นไรและเธอคงไม่เข้าใจ ก็คนมันเท ก็คนมันเท ก็คนมันเท
ไรอันถ้าเกิดผีโถส้วมมาเนี่ยรีบสกัดยิงทันทีเลยนะ
รับทราบท่านผู้พันพลเอกตาวาตาวาโต
กูก็เป็นพลทหารกับบึงเนี่ยแหละแลน
เอาแล้วเราจะเบียวเป็นนายพลทำไมน่ะ
<laughs> มีกันอยู่สองคนเนี่ยในหน่วยเนี่ยบ้าเอ้ยเบียวกันเฉยเลย จะว่าไปแคมป์ก็ใหญ่ชิบหายมีกันแค่นี้มันจะไปพอเหรอวะ
<laughs> อันนี้ผมอุตส่าห์ไปเก็บพวกซากขยะมาสร้างกันเนี่ย
บังเกอร์เหรอ
ใช่ไปขโมยมาพี่รู้ไหม ผมเนี่ยไปขโมยมาจากกองพันทหารเลยนะเอาเศษขยะมาด้วยเนี่ย
อะไร <laughs> ไอ้กำบังเกอร์พวกนี้เหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้คือเราโดนใครสั่งมาเนี่ยฮะ
ลุงตู่
โน แต่ว่าเล่นลุกมุกลุงตู่เลยเหรอนี่ช่องเราจะไม่บินใช่ไหม
ผมไม่รู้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 
<laughs> ไอ้ตายเถอะแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยเราก็จัดการพวก หานั้นเยอะพอสมควรนะ
ใช่แต่มันก็มาเยอะพอสมควรเหมือนเดิมถึงจัดการไป
ไม่มาแล้วตอนนี้ดูจากท่าทางน่าจะเงียบเงียบกริบเลยแหละไปเอาปืนก่อน ปืนอยู่กล่องไหนวะอ๋อนี่ไงกัน
นี่ไง
มึงเอาอะไรเนี่ย
เอา M A K
<laughs> M เอา M6 แป๊บนึง
A K M
อ้าวไม่มี M16 เลย
มีแต่ AK อ่ะขโมยมาเท่าเนี้ยเรื่องมากจริงเลย
โอ้ยิงได้อยู่แป๊บนึงนะ กูเล็งก่อน
เฮ้ยพี่
อะไร
เฮ้ยพี่
ฮะ
อ๋อไม่โดนนี่หว่านึกว่ายิงนก โอ้
<laughs> มึงก็จะบอกว่ากูยิงไม่แม่นงั้นเหรอ
ตามพี่เข
โอเคเหมือนมึงเลย
เอ๊ะ พี่อย่าชี้ปืนใส่หน้าผมสิ
ไม่ได้ชี้มึงยิงเลยนะมึงยิงสกัดเลยนะเกิดมันมาเอ้าปืนหายไปไหนอะ
อ๋ออยู่นี่
โอ้ยถ้ามันมาปุ๊บยิงปังปังปังเลยนะ
มาแล้ว
โอ้ยตกใจโอ้โอ้
พี่
โอ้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  ตกโดนโอ้โอ้
พี่
แล้ว
พี่
มาดิ
พี่ฝากลูกฝากเมียผมด้วย
ยัง มึงยังไม่ตาย ลุกขึ้นมา
เอ้าเฮียพี่
อะไร
เมื่อกี้ผมไปนรกมา
มึงเดี๋ยวแล้วมึงจะวิ่งอยู่กับที่เพื่ออะไรเนี่ย
โทษทีผมดีด
ไม่มึงดีดอะไร
ผมดีด
มึงเลิกวิ่งก่อน
ขอโทษได้ไหมล่ะ
มึงเลิกวิ่งก่อนมึงจะวิ่งทำไมเนี่ย
ผมพร้อมไปต่อยมาแล้ว
มันมาก็จัดการมันเลยไม่ต้องกลัวหรอก
แต่ผมเกือบตาย
มันมาแบบว่าจำแกมากเลยนะว่าไหม
ใช่ไม่ได้อยากจะมาก็มา
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
อยากจะไปก็ไป พี่ลองไปยืนข้างหน้ามันดิ เดี๋ยวผมจุด
นี่มาโอ้ยอย่าเลย
<laughs>
ทำไมถึงลุงตู่ส่งปืนใหญ่ ยุคพ่อขุนรามคำแหงมาวะเนี่ยฮะ
ไม่ ไม่พี่อันนี้ผมไปขโมยมาจากพิพิธภัณฑ์
ใช้ไม่ได้ด้วย
มันเป็นพ็อปขู่มันไงมันจะได้กลัว
<laughs> มึงตลกอะไรเนี่ย
เห็นตั้งอยู่ผมก็เลยเป็นแบกมาเลยเนี่ย
โอเคทั้งเดี๋ยวไปซูเปอร์มาร์เก็ตไหม
ไปเอาเสบียงเพิ่มใช่
ไป
พี่ฉลาด
เอ้ากูหิวข้าวไม่ใช่อะไร
อ๋อโอเคตามมาตามมาเดี๋ยวผมพาไป
ไม่มีรถเลยวิ่งเหรอเดินเหรอ
พี่มันพังหมดละพี่ตามผมมา
โอเค
เราต้องปีนใบไม้
เฮ้ย <laughs> อันนี้คืองบน้อยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ลุงตู่มีเท่านี้แหละทางไหนอะ
ทางเอ้ามึงแล้วบอกมึงรู้นี่ไงซูเปอร์มาร์เก็ต ไปกันบ่อยจะตายโหนี่คือจากที่เราเป็น
คนดูดขี้
คนดูดซ่วมดูดซ่วมก็พอคนดูดซ่วมกลายเป็นพลทหารแบบจำเป็นได้ไงนะฮะ
นั่นดิผมก็ว่างั้นแหละ
พลทหารชั่วคราว นี่เขาเกณฑ์มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะไป
เออผมเอา
กูกลัวของมัน
ผมอยากได้ทีวีอ่ะ
มันหมดอายุยังวะ ดมดิ กินได้ปะ
โอ้โหเหม็นเหม็นเหม็นแมวแมวโอ้พี่ปลาเน่าเอ้ยอันนี้กินได้อยู่
ไม่เอา กุ้งเหรอมึงแพ้กุ้งนะ
ผมชอบ
แต่มึงแพ้กุ้งนะ
กินยาแก้แพ้ไง ก็หายเอ๊ะ
โอเคหายไปเลยหายไปจากโลกนี้
ใช่
เอาอะไรอ่ะ ผลไม้
เอา
ไปโซนนู้นดีกว่า
ตอนนี้ไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่
เฮ้ยยิงแล้ว
อะไรอะไรอ้า
ยิง มันมา
อ้า
โอ้โห
เฮียจะมาก็มาจะไปก็ไป นวดเบิร์ดธงชัย
คือ
มาเดียวก็ไป
โอ้ยเบียวอะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยอะเสื้อผ้าเหรอ
มึงจะกินเสื้อผ้าเหรอ
ผมเอานี่แล้วกันนะ
เอาดิ
ครับใส่ครับ เอานี่มาด้วยครับ
มึงเอาเยอะจังวะ
อันนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
ครับ เค้กเคิร์กเอามาให้หมดอ่ะเฮ้ยพี่
อะไรล่ะ
ตรงนี้ยิง
ยิงอยู่
ยิงบ้าน
อ่ะ
ยิงบ้าน
ฮับฮับโดดยิงโดดยิงไม่ตาย
ไม่ใช่พี่ไฟไม่ใช่พี่ไฟ
เอาเหรอ นะ
เฮ้ยพี่ข้างหลัง
อ๋อพี่ไฟมันงัดยิงไม่ใช่เหรอ นี่ กระสุนหมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้
ผมยิงเองก็ได้
มันหัวกูนี่ เดี๋ยว
เฮ้ย
มันหัวกู
เฮ้ยยิงบ้าน
อ๋อ
ยิงบ้าน
มันหัวกูมึงยิงกูทำไม
ตายตาย
อ๋อมันก๊อปปี้ได้เหรอ
ขอโทษ ใช่มันน่าจะโคนล่างได้อะ ไปเถอะพี่ปะได้แล้ว
ได้เลย
ได้
เสบียง
ขี้เออนั่นแหละไปโถขี้
ไปกลับที่เดิมกลับที่เดิมไอ้แรงกระสุนหมดว่ะกูขอ
เอาไป
กระสุนหมดครับโอเคดีมาก
ใช้ประหยัดหน่อยมันเปลือง
ระวังตัวนะเว้ย ระวังตัวนะมันแถวนี้มันเถื่อนนะจริงนะ
เคยดูอะไรมาป่ะเนี่ย
ไม่เคยดู
แถวนี้มันเถื่อนถ้าอยู่ไม่ได้อะไรนะ
เฮ้ยแลนมึงได้ยินเสียงไหม
ผมแอบอยู่
ได้กลิ่นด้วยมึงอ๋อ
ป๊บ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 
footwork บ่เฮ้ยนี่โอ้โหเลยอันนี้ก็จะแล้ว
ยิงมัน
ยิงอยู่ ยิงดิมึงยิงดิมึงเอาปังมึงคว้าปืนออกมายิงดิมึงยืนนิ่งทำไมอ่ะ
ไม่ได้
เร็วคว้าปืน
ยิง
ยิง มึงทำอะไรตะเบทำไม
รับทราบครับ รับทราบครับพลทหาร
มึงอย่า นั่นนะข้างล่าง
โอ้ยมันไม่ตาย
ข้างล่างกูยิงข้างล่างอยู่
ยิงอยู่
โอ้ยกระสุนเฉี่ยวกู
พี่ต่อยมา ต่อยมา
ตายแล้ว ยิงตรงตายิงตรงตา
ไอพี่ผมยิงติดเสา
มึง เลยอัน
ตายแล้ว
โอ้ อ๋อสามศพย่อแล่นย่อ toxic จังวะ
เหลือ
จะว่าไปแล้วอ่ะ
ไปพี่ ไปเร็วรีบไป จะว่าไปแล้วอะไร
ไม่พอนะพลทหารมีแค่นี้ไม่พอนะ
เดี๋ยวผมกลับไปที่กองพันแล้วผมวอ7เพิ่มให้
โอเคเพิ่มเอามาสัก เอ้าขึ้นไม่ได้ทุบดิ
อ่ะพี่ทางนี้
ไม่ได้
เฮ้ยทางนี้
มึงทุบเพอะมึงทุบเพอะกูไม่มีแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรงทางไหนขึ้นได้เหรอ โอเคฮึบ ฮึบ เอามาสัก10 คนน่ะ อะไรแหละอ่ะ แลนอยู่ไหน แลน มึงเป็นไอติมไปแล้วเหรอ ไม่นั่นเลย
ผมอยู่นี่ไม่ใช่ไอติม
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
เอามึงล่วงเหรอ
ใช่แล้ว
ขึ้นมาโอ้กูนึกว่าเป็นไอติมไปแล้ว
ขึ้นไงนะ กะจะบอกว่าฝากลูกฝากเมียผมด้วยไปไอติมเฉยเลยไม่มี
มึงมีเหรอ ไม่มี
เบียร์ไว้ก่อน
โอเคกูนึกว่ามึงเป็นไอติมไปแล้วอ่ะ
เอ๊ะ อ๋อปืนหายอ๋ออยู่นี่เอ๊ะ
ตลกอะไรเนี่ยเอามึงโทรดิมึงโทรดิ
เดี๋ยวมาที่แคมป์ก่อน
ไหนแคมป์
นี่ไง
คุยกับเทียนเหรอ อ๋อโทรศัพท์
ใช่
กูนึกว่ามึง จิตสื่อสาร
กะจะจุดธูปบอกอยู่ อ๋อสวัสดีครับ อันนี้ใครเนี่ย
มึงโทรหาใครอะ
อ๋อ ไม่ได้สั่งครับไม่ได้สั่ง
พิซซ่าเหรอกูสั่ง
ใช่ เอาคาปูชิโน่2 ถาด
คาปูชิโน่
เอสเปรสโซ่แก้วนึง
กาแฟเหรอ
ใช่เอา
พิซซ่านะกูสั่งพิซซ่า
พิซซ่าอันนี้ใครเนี่ย
มึงวางก่อนมึง
เฮ้ย เหี้ย โทรไปก่อนฮัลโหล มึงใครเนี่ยมึงโทรมาทำไมอ๋อขอโทษครับผมโทรเองครับผู้พัน
ผิด เออ
แล้วเป็นที่อะไรผู้พันอ๋อท่านครับคือว่าทางผมเนี่ยอยากจะขอว7เพิ่มนะ35หน่วย ขอหน่วยพจมานสว่างวงมาด้วยนะ
เออ เอาวงคำเหลามาด้วย
อันนี้ตลกหม่อม
หม่อมหรือหม่ำ
เอา หม่อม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 เอาอะเอาพี่
อะไร
ตายหมดแล้วตรงนั้นอ่ะผู้พันเกือบตาย ผู้พันแขนด้วนอยู่
ไอ้เหี้ย
รีบตายห่านะเอาสองคนมาเร็ว
แล้วพวกคุณจะรอดไหมเนี่ย
จะตายห่าเลยเหลือสองคนแขนขาดตะปล่อยตายห่าไปก่อนเอาคนมา แค่นี้แหละ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวกลับกองได้เดี๋ยวโดนกระทืบนั่นแหละ
กระทืบผู้พัน
ใช่ให้กระทืบใครอะเก่งไว้ก่อนเขาแขนขาดแล้ว ร้อยแล้วเดี๋ยวเขาก็ส่งคนมา
ใช่ได้น่าจะได้ประมาณสัก10 คนนะว่าปะ
ผมว่าน่าจะ100 กว่า
เยอะ
แต่ตรงนั้นตายหมดแล้วก็น่าจะเอาคนแขนด้วนแขนขาดมาเพิ่มแหละ
มึงก็เวอร์ไปมึงก็เวอร์ไปเดี๋ยวเขามาแล้วแต่ว่าไอ้ที่ขโมยมาจากพิพิธภัณฑ์นี้มันก็ เพื่ออะไรวะมึงเอามาเพื่ออะไรวะเนี่ยฮะ
พี่รู้ไหมผมยกมาแสนยากลำบากพี่มาพูดอย่างเงี้ยผม
มึงยกมาหลายอันด้วยอ่ะ อันนั้นก็ใช่
เพื่ออะไรก็ไม่รู้
อันนั้นก็ใช่อันนู้นก็ใช่มึงทำเพื่อ
ตั้งไว้อ่ะมันเขียนว่าปืนกระสุนใช้งานจริง
มันก็แค่บอกว่าเคยผ่านใช้งานจริงโอ้มึงนี่
ก็ผมคิดว่าเมื่อก่อนเขาลบได้ตอนนี้เขาก็ต้องเอามาลบได้เหมือนกัน
โอเค
พี่รู้ไหมตอนแรกผมไปหยิบปืนในร้านของเล่นมาด้วย
เมื่อมาทำอะไร
เอามาขู่มัน
เงินกูก็เอาปืนฉีดน้ำมาฉีดสิ
ว่าไป เชิงเทียนก็สวยเหมือนกันนะ
ก็เฮียแล้วไม่มีเลยสักอันไร
ข้าศึกข้าศึก
อุ้ยอย่าหยุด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 มึงอย่าเพิ่งเลยหยุดแป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
กูคุ้น
คุณยังไง
ไม่ใช่ข้าศึก นี่ ริวเหรอ
ใช่ ริวเอง
เฮ้ย
แชมป์เหรอ
ใช่เหรอขึ้นไหม
ดูหนวดดิเพิ่งโกนมาเมื่อเช้า
หล่อ ขึ้น
อ้าว
แหละ
นี่เราอ้าวไอ้ปากหมาทั้งนั้นนี่เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะริว
ใช่เราคิดถึงนายจังเลยอ่ะ
แล้วมาทำเฮียอะไรครับเนี่ย
ก็เพื่อนนายโทรมาไม่ใช่เหรอ
มึงโทรไปตอนไหนมึงรู้จักเมียกูเหรอ
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวนะ
ใครอ่ะ
หรือว่าเธอจะเป็น ทหาร
บริษัท
ไม่ใช่เธอเป็นทหารเหรอ
ใช่ฉันเป็นทหาร
ให้ตายเถอะเธอเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิอะไรของนายเนี่ย
ไปเปลี่ยนชุดไป
ไป
นี่
เข้าไป
ขู่ไว้ก่อน
มานี่มานี่พี่มานี่พี่มานี่
อะไร อ๋อเอาดูเขาเปลี่ยนเสื้อมึงจะบ้าเหรอ
เอ้า
ผู้หญิง
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็ผมทำไว้เนี่ยเผื่อมี
ไม่ได้ไรอันมึงอย่ากามดิกูดูเองเอาหายไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยเขาเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วมานี่มานี่ว้าวเข้านะเนี่ยริว
นายชอบไหมล่ะ
เนี่ย ตรงนี้ไม่น่ามีเราไปดีกว่า
จะว่าไปแล้วเธอสบายดีไหมอ่ะ
ก็สบายดีละนายล่ะ
ก็สบายดีอ่ะ
ก็ดีแล้วนี่ แต่ ไม่ได้เจอนายทั้งนานมันคิดถึงนายยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยคิดถึงเหรอ ฉันก็คิดจะหาเมียใหม่เหมือนกันเบื่อเธอแล้ว
ฮะอ๋อแล้วที่นายทิ้งไปยังไม่พอใจอีกเหรอ
ที่ฉันทิ้งเธอเพราะว่าฉัน
ที่ฉัน เออ เออ
อะไรของมึงเนี่ย ที่ฉันทิ้งเธอไปเพราะอะไร
เอ้ยพูดดังๆพูดดังๆหน่อยไม่ได้ยินเสือกไม่ได้
โอเค มึงเพื่ออะไรเนี่ย
เออโอ้ยโอ้ย
ไปไกลเลยไปไกลเลย อันที่จริงฉันไม่ได้ต้องการฉันไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งเธอแต่ว่าฉันจำเป็นจะต้องทิ้งเธอเพราะว่าไปให้เธอไปมีชีวิตที่ดีอยู่กับฉันน่ะ
อ๋อ
ไม่มีอนาคตหรอกริว
ไม่จริงซะหน่อยฉันอยู่กับนายฉันก็มีความสุขดีนะ
มีความสุขกับผีอะดิ ทะเลาะกันทุกวันเลย แต่ว่าเรื่องที่ผ่านมาฉันขอโทษนะก็เรื่อง ทุกเรื่องเลย ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้เรา ไม่ได้ อะไรไม่ได้โกรธนายแล้ว
เหรอ
อืม เรา คิดถึงนายมากเลยอะเราขอกอดหน่อยได้ไหม
ได้เลย ฮึบ
อืม
พอแล้วพอแล้วไอ้นั่นมันอิจฉาแล้วนะเยอะ
เออผมก็คิดถึงเหมือนกันครับไปก่อนได้ไหม
ไม่ต้องเลยนี่ไง
โอ้ยอย่ายิงอย่ายิงปืนกระสุน
ยิง นี่เธอ ปืนอยู่ในนี้
โอเค
ค้นเอา เมื่อไหร่มันจะมานะ
อืมแต่ว่าฉันถนัดใช้มีดอะดิ
เฮ้ย โอ้โห ไหนลอง
นี่
โยโย
โอ้
ฮ่าฮ่า
3-1 3-1พี่บี
คือ <laughs> อันนี้คือโอ้ยใช่เหรอแล้วทำได้อีกปะหรือทำได้แค่นี้
ก็ ก็ได้แค่แทงอ่ะ
โอเคได้แค่แทงเก่งแทงซะด้วยจะรั่วเลยเธอได้แค่นี้เดี๋ยวดูเรา
อืม
นี่เธอดูฉันนะ footwork นะริวนะเยอะเยอะเออเยอะเออ
อ๋อ
โอ้โหเป็นไง
อ๋อ
ดูเดี๋ยวเตะดูย่อ
อ๋อ
อาจาอาจาอาจาเอาเมื่อยตะคริวแดกเมื่อนี่โหม่งได้ด้วยนี่เป็นไงนี่เฮ
อ๋อสุดยอด
ดโมงเฮดโมงกูทำอะไรเนี่ยนี่กลับมามวยเชิงมวยเหมือนเดิมเป็นไง
อืม อ๋อนายน่าจะฝึกมานานนะเนี่ย
แต่กลัวมีดนะอย่าเอาไปอย่า
อ๋อ
เธอเอาแล่นไปไหนอะน้องฉันอะ
ไม่รู้สิหายไปไหนแล้วล่ะ
ให้ตายเถอะไลอันเอามึงนั่งเหรอเอาอยู่นี่เหรอแล้วมึง โอ้กำลังศึกษาเรื่องโลกเลยโอเคโอเคพี่ไม่กลัวละไปเธอมา
อืม
มันดักอยู่ตรงนี้มันชอบมาแถวนี้เธอจัดการเลยถือมีดด้วยรอเลยเดี๋ยวมันก็มามีผัวใหม่ยังอ่ะ
ยังไม่มี
ดีแล้วสมน้ำหน้า
ก็รอนายนี่ไง
เฮ้ยนั่นไงมาแล้วมาแล้วนั่นไง
เฮ้ย
มันมาหนึ่งตัวแทง
ฉันจัดการเอง
แทงชาโคกงง
นี่นี่นะ
มันตายแล้วเอามุดเข้าไปในเอาหายเลยทีนี้เอามีดแทงก็ได้เหรอเปลืองกระสุนทำไมเนี่ยงง
นี่นาย นายรู้ไหมว่าหน่วยเราอะทำการวิจัย ลองตัดหัวคนแล้วก็เอากล้องวงจรปิดเนี่ยมาใส่ในหัวคนนะ
เพื่ออะไรอ่ะ
ก็จะได้เอามาต่อสู้กับไอ้มนุษย์โถส้วมนี่ไง
จะรั่วเลยทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรอ๋อเหรอ
งั้นเดี๋ยวฉันจะพา ไปร้านกล้องวงจรปิดเอาปะ
ได้เลย แล้วมันตายแล้ว
โอ้ อ้าวใช่เหรอ
มันตายแล้วเอ้ยแล้วไปร้านกล้องวงจรปิดเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปร้านกล้องวงจรปิดเอาไปเอา RPG มาหัวปีไปคือเราจะต้องไปร้านที่ขายโถส้วมเธอ
โอเค
เพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องเพิ่มจำนวน เราต้องไปพัง ก่อน ตัดต้นตอเก็ตไหม
อ่าอ่าเข้าใจ
ถือ RPG ด้วยไปหัวปี หุ่นดีเหมือนเดิมเลย อย่างชอบเลย จุกรูเลย
เอาพี่
โอเค
เนี่ยเป็นไง
เท่ดี แต่
แต่อะไร
ไม่มีอะไร
เอ้าพูดเพื่ออะไรเดี๋ยว
ไม่รู้
ผมยิงนะ
เฮ้ยใจเย็นเอามึงจะยิงเหรอเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย
ล็อกไง
อย่าล็อกเว้ย อย่าล็อกกูสิ
ซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมหาอะไรมันมีกระสุนอะข้างในแล้วน่ะมีไหม สีโอ้ ไอ้เหี้ย
พี่ ฐานเรา
โอ้ย
นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย
ขอลองอันนู้นได้ไหมอยากลองอีกแล้ว
เอ้ยไรอันยา มึงท
ว้าย
ำเพื่อเฮ้ยมึงเก็บกันก่อนไหม
ไม่เอาเก็บก็ได้
เก็บก่อนเก็บก่อนโอ้ยกูกลัวเด้อกูกลัวเด้อซะเนี่ย เอ้ยไปกันเถอะไปทางนี้
เฮ้ยพี่ไม่ได้แป๊บนึง
อะไรอ่ะ
มามันมา
โอ้ย โอ้ยเจ็บ
ตายแล้ว
ไปเหอะไปเหอะ โอ้ย ตรงนี้เหรอร้านนี้เหรอ
นี่ไงร้านชักโครก
กูจำได้โอ้มันใหญ่มากอะชักโครก
ไม่ได้จำได้นะพี่มันชักโครกนะ
<laughs> จำไอ้โลโก้มันได้ใช่ไหม
มันไม่ใช่โลโก้มันคือชักโครกยักษ์เลย
เธอชอบไหมชักโครกยักษ์
อ๋อไม่ชอบชักโครกอะ
เอาเลย เอาแล้ววะ เข้าไปในไหมนั่น เข้าไปเลย
พี่ดู
ยิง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  โอ้ โคตรเยอะโอ้ยอะไรวะเนี่ย
เยอะมาก
โอ้โอ้โอ้ยิงยิงยิง โอ้ยนักกันแทงอย่างเดียวเลย โอ้
ตายตาย
หือ โอ้ยเป็นไรเอ้า
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยอะไรวะเขาก็ช่วยกันยิงช่วยกันฟันอยู่
เมื่อกี้ ผม ไม่ตายนี่หว่า
โอ้ยแล้ว
สแนปพี่ต้องสแนปเอาฟึบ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 
ฟึบฟึบ ถ้ามึงเจอโถส้วมมึงยิงเลยนะ
โถส้วมเหรอเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เอาเลยเลย RPG RPG ยัด RPG ยัด RPG ยัดเร็วจากข้างในจากข้างในจากข้างใน
ถอยสิไม่งั้นตาย
ไม่มึงมาข้างในก่อน ยิง ยิงเลยเนี่ย
ล็อกเป้า
โอ้ย
โอ้โห
อีกแล้ว เอาให้หมดเอาให้หมด
ถอยมาถอยมา ว้าอู้พี่
เกือบโดนมึง
ผมเกือบตาย
อีกสองโถ เดี๋ยวอยู่กันให้ริวด้วยให้ริวด้วยมึงจะเก็บหมดคนเดียวเลยไงริวจัดการ
เขาจะมีดฟันเหรอ
นั่นแหละโอ้
ฉันว่าให้เขาทำดีกว่านะ
อะไรยิงเลย
ไม่ต้องยิงเตียงไหมเผื่อเจอผีเตียงอีก
เรียบร้อย <laughs> มึงจะบ้า
part ต่อไปผีเตียงป่ะเนี่ย
ไม่
อ๋อ
นะพาต่อไปผีเตียงไม่มี
ฮะ part ต่อ อ๋อโอเค
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย
อ๋อ
โอ้ยโอ้โห โอ้ยโคตรน่ากลัวยิง
อะไรอ่ะ
ยิง ยิงโอ้ โอ้
เออมันไม่ตาย
มันแดกคนเข้าไปมันแดกคนเข้าไป โอ้ โอ้เราช่วยไม่ได้อ่ะ
ซ้ำศพก่อนซ้ำศพ
พอแล้วแล้วโอ้ยเราช่วย คนนั้นไม่ได้อะเสียใจจุง
โอ้
แต่ก็ช่างแม่มยืนโง่ให้แดกทำไมวะงงมาก
เออ เออไม่หนีอ่ะ
ไป อันนี้ไปร้านกล้องต่อเลยนะ
ไปพี่
ที่เธอบอกว่าอะไรมีการทดลองอะไรอ่ะ
อ๋ออืมใช่เดี๋ยวฉันนำไป
ไป เดินอะไรนะ
นำไป
เดี๋ยวฉันนำไป
นำภัย
โอเค
นำภัยสับใหม่
มึงดูดิมึงดูหุ่นดิมึงดูหุ่นเมียเก่ากูดิ
เออ
ได้ปะได้ปะ
เออ มีเมียใหม่แล้วนี่
เอ้ามึงพูดอย่างนี้เอ้าจบแล้ว จบแล้วกูไม่คุยแล้ว
แม่พี่ก็
อ๋อ นี่ไงร้านกล้อง
โอ้โห
อยากกระจับวาง
กล้องล้อลิง
น่าดูดิ เฮ้ย ได้เนี่ย ไหนอะเธอหน่วยที่เธอบอกอะ
เขาน่าจะอยู่แถวเนี้ยแหละนะ
มนุษย์ทดลองอะไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
เออร้านโล่งไม่มีเซลล์ขายของเหรอ
นั่นนี่ไงเขาอยู่นี่
โอ้
เฮ้ยนี่มัน
ตัวเฮียเลยเนี่ย
<laughs> เขาพูดได้ไหมอ่ะ
อืมพูดไม่ได้อ่ะ
อ๋อไม่ได้เหรอ
แค่เขาไม่มีปากไง
ให้ตายเถอะอ่ะเดี๋ยวสักตัวหนึ่งอ่ะเขาจัดการได้จริงหรือเปล่า โถส้วม นี่ต้องเรียก แล้วมันจะมาได้ไงมาแล้ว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 นี่ไง
เรียกอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เออ แล้วเขาจะทำอะไร ฮะ กดฮะ
ฮะ กดชักโครก
กดชักโครกแค่เนี้ย
ฮะ ไอ้เหี้ยกูยิงมาตั้งนานมึงกดชักโครกง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เขาบอกว่าใช่
ไปกลับฐานกันเถอะนี่ถ้างั้นเดี๋ยวเราไป ตั้งอะไรอุลตร้าแมนเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ cameraman ตั้งไว้รอบๆแล้วก็ไปเรียกพวกนายมาเยอะๆนะแล้วเราก็จะมา
อืม
fight กันไป
ไปกดชักโครกไล่กดชักโครก
แค่นั้นแหละ โอเค เลอันไม่ต้องทำหาอะไรเลยว่ะหลังจากมีพวกเนี้ย
อืมใช่พี่ผมก็ว่างั้นแหละดูชีวิตดูสุขสบายมากเลย
ไม่ต้องทำอะไรแล้วเฮ้ยไม่ต้องทำอะไรเลยจริงก็เดี๋ยวรอพวกมันมาก็ไปกดโถส้วมแค่นั้นเอง นี่นายเดี๋ยวไปกดโถส้วมนะพวกมันมากันแล้วน่ะ โอเคไหม
ใช่
เดี๋ยวฉันพักละโอเค
พวกฉันเหนื่อยกันมาก
เจอกัน โอ้เธอเป่าเทียนเป่าเทียน ฮัฟฟูด้วย เอ้า ทุบทำไมอ่ะ
ก็ ตีมันเลยก็ง่ายกว่าหรือเปล่าคะ
โอเครู้เรื่องและรู้งาน <laughs> หน้ามึงหื่นกามมากกูบอกเลย
ๆอัดคลิป โทษที